บอกนาอาร์ตซื้อไอติมมาให้กินหน่อย นาอาร์ต นาอาร์ตกลับมาจากสารคามซื้อไอติมมาให้น้องกินหน่อย บุญเฮียเขาเนี่ย ซื้อไอติมมาให้พี่เพชรพี่พลอยกินหน่อย
กูดกูด
หัวโนมาแล้วลมข้างนั้นข้างนี้แรง
คนสวย เอา
มันขาไงก็ขาไอ้
อืม
มาเทียบกันมึงเปลี่ยนมือไงมือไงกันเนี่ย โอ้
ตัวอะไรอ่ะ บิงโก น่ะชื่อบิงโก อ้าว อ้าว
เอา
อย่าว่า
เอาโฆษณา
อย่าว่า
เอา
มือนั้นว่าเอาอย่าว่า
อย่าว่า อย่าว่า ขับรถ
ลูกไปยี่บอยพะนะ
เอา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 ไข่ล้ม ทุบเลยทุบไข่เลย ทุบเลย หนึ่งอุ้ยไหมอุ้ยแตกอุ้ยแตก อุ้ยแตก ว้ายเป็นลูกเป็ด เป็ดไปแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย ดังคือเหลี่ยมมอง มองดิเถอะยาย
ฮัลโหลกินข้าวยัง
กินแล้ว
กินกับอะไรครับ
ส้มตำ
อ๋อว่ากันประชุมเล็กน้อยแล้ว
ออกมายัง
ยังครับ เดี๋ยวดูเขาเต้นก่อนสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเขาเฮ็ดอันนี้ให้ครู่ต่อยก่อน ออกไปประมาณห้าทุ่มเนี่ยแหละบอกว่าอาร์ตแล้ว
โอ้ยอะไรก็โอ้คือเร็วแต่สามทุ่มหมดตัวหนึ่งไหม
มันสามทุ่มแล้วดินี่
เออ นี่ล่ะหัวตะตื่นเสร็จแล้วน้องเพชรน่ะ บ้านสิตื่นตีสองผิดพลาด
รอพ่อก่อนนะ
นอนแต่สี่โมงพุ่น
นอนสี่โมงแรง สี่ห้า
พ่อย่างไปเบิ่งห้องชุดห้องหยังก่อนไปคุยกับต่อยกับหยังก่อนเบิ่งเขาเฮ็ดเวทีก่อน
หนึ่งสอง
เพราะว่าพอท่านเห็นอย่างเลยมาตะวัดกับมาประชุมเขานี่กับพ่อกับ ไปเขาน้ำ
พ่อกินข้าวกับยัง
กินข้าวยัง
กินแล้ว
เฮ้ย น่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะเฮ้ยน่ะอ่ะอ่ะอ่ะเฮ้ยพ่อกัน ป๊าป๊า
มาบอกน้ำดอกยิง
เพชร
อืม
เพชร
เฮ็ด
ได้ได้
งวก
ใจเอ๋
งวกหาผู้หนึ่งโอ้ยผู้หนึ่งงวกหาโอ้
อ๋ออยากบอกน้ำ
ยเงินดี มีคนอยากว่าน้ำอยู่นั่น
<laughs> มามัมมามัมฮือไปนะ
มามัม
คิดถึงจังเลย
แก
คิดถึงค่ะ
นน่ะเอ อน่ะ คิดถึงจ้า
บ๊ายบาย
จ้า
น้องเบส
จ้าหน่อยจ้าก่อนลูกจ้าก่อน
ว่าตะลูกออกจากห้องมานี่
จ้า อ้อยหัวตะเซ้าไห้ ยางออกมาได้ไห้หลาย
โอเค แค่นี้ละแม่
จ้าจ้า
โอ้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 ยนอนลงเลยนอนลงเลยนอนขายายโอ้โอ้ยน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ อืม ตึมไหว มันขี้โพก
ไงดี ดีนี่
อืม เสมอกัน ใหญ่แล้วใหญ่และเสมอกัน
ป้าจิบ่ใส่มันเท่าเบอร์สี่สิบปุ่นตินี่ อืม
โอ้ย ไออยู่ไออยู่ อืม อืม แปรงฟัน
แปรงฟันทำไง แปรงฟันแปรงฟัน
เบิ่งผักเบิ่งนะ ปัด ข่อยฮ้อน
เปิดว่าหัน
เปิด ข่อยฮ้อน ข่อยย้อนข่อยย้อน ใช้พลังงาน พลังงานกดดันทางเทคนิค
มื้อเจ้าก็บ่ออกเลยบ่
<laughs> เจ้าเบิ่งคนนี่ติ เจ้าเบิ่งคนสองคนนี่บ่
อืม
อืม
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกก่อน ใจยังบ่ทันดี เครียด ว่าบ่มีคนอยู่นำตื่นขึ้นบ่เห็นไผเลยย่างออกมาให้
นอน นอนอีหล่านอนอีหล่านอนบัดนี้
แต่งตัวมาดแมน หุ่นปานดาราโก
อืม สิบบ่โหดหยังก่อน
สิบบ่ฮูดมาโชว์
มาโชว์ก่อนนะยายว่าพะโล สิบมาสิบบ่โหดพะโลแท้นออายพะนะ สิบบ่โหดมาโชว์บ่ได้แท้ อีหยังต่อไป อุ้ยผีหลอก เหลือง เหลืองฟ้าชมพูแดงเขียว เหลืองฟ้าชมพูแดงเขียวปุ่มบรุมบุ้งปุ่ม
โอ้ยผีกองก้อยตัวนั้น
ปุ่มบรุมบุ้งปุ่มปุ่มบรุมบุ้งปุ่ม
รู้จักบ่ผีกองก้อยอ่ะ
ปุ่ม บรุมบุ้งปุ่ม ไอ้น้าผี หนังเรื่องสิงหาไกรภพนี่ไอ้น้าผีนี่โครงกระดูกนี่สมัยกันก่อนแต่แม่เป็นเด็กน้อยไปเบิ่งหนัง ใส่เคียงกระตึดเอา เอา น้ำมันกัด สตาร์ทเคียงจังเลยเบิ่งโทรทัศน์
คันแขวอีหลี มันจะคันแขวอีหลี พลอย เพะ เพะ
มือ มือ แข้งกระโดด ใส่ให้ยาย ใส่ยาย โอ้โห ทั้งนิ้วไม่ได้เลยได้แค่เนี้ย ไม่ได้เลย หลาใส่บ่
ใส่แม่
หลาใส่เบิ่งบ่
ใส่ให้แม่เร็ว
ใส่ ใส่
ว้าวมือใจเบ็ด
ใส่นะจ้า
มือคือใจเพชรงามเดี๋ยวเอามือเอาใส่เอาใส่ให้น้องเพชรหน่อย
เอาใส่นะจ้า โอเคโอเค เอาใส่น้องเพชรอ่ะ
เอาใส่น้องเพชรหน่อย อึ๊บเอาถอดก่อน
ว้าวแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโก ออก เออเออ
ขอบคุณค่ะ
เออเออเออ
ขอบคุณค่ะเอามาใส่ให้แม่ใส่ให้แม่
เออเออเอาให้น้องเอาให้น้องเอาให้อ้าย
เอาใส่ให้แม่แลกกันก่อน้
โอ
แลกกัน
อื ม
ใช่ไหมชิบขี้โกง ชิงเลยชิงกูเลยอุ้ยอะไรอะไรอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เจ้ามาเบิ่งคนหักกันสิเพราะว่าเบิ่งคนหยอกกันสิ
ไปแล้วนะ แม่จะลงไลฟ์แล้วนะบ๊ายบาย
ดูเล็บแม่สิดูเล็บแม่นี่
มา
เบิ่งเบิ่งเล็บแม่ นี่นี่เยี่ยม
บ๊ายบายขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
มิกกี้เมาส์อยู่ไหนลูกมิกกี้เมาส์
จะมาไลฟ์ใหม่นะคะ
มิกกี้เมาส์
บ๊ายบายนะคะ
บายค่ะ
บ๊ายบายค่ะพี่ๆ
บ๊ายบา
นอนหลับฝันดีนะคะป้าป้า
ย บ๊ายบาย อืม
บ๊ายบาย
อื ม อืม